หลังทราบข่าวว่าครูชลธี ธารทองป่วยหนักต้องเข้ารักษาตัวอีกครั้งนะคะ คนลูกทุ่งค่ะ เช่นเสรีรุ่งสว่าง ออสโฟเอส และโปรดิวเซอร์มือทองหนึ่งจักรวาล ก็เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจครูชลธีที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ครูปุ้มศศิวิมลภรรยาครูชลธีบอกว่าตั้งแต่เข้ารับการรักษาตัวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้รวม 3 วัน อาการของครูชลธีถือว่าดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ รู้สึกตัวพูดคุยโต้ตอบได้เล็กน้อย แต่ยังมีไข้และความดันยังไม่ปกติ แต่ช่วงบ่ายค่ะกลับมีปัญหาการหายใจและความดันตกลงอีกครั้งทำให้ต้องเข้าห้อง ICU อีกรอบนะคะ แต่ครอบครัวกำลังใจดีค่ะครูปุ้มเชื่อว่าครูชลธีเองก็อยากจะกลับมาแข็งแรงและกลับมาทำงานเร็วๆค่ะ
กำลังใจของครูชลคือตอนเนี้ย แกก็จะนอนนิ่งๆนะเหมือนก็ยังไม่ค่อยรับรู้อะไรแต่ว่า ถ้าพี่ไปบอกรวมทั้งให้ดูคอมเมนต์ของแฟนคลับเงี้ยของลูกศิษย์เงี้ยก็ครูชลกำลังใจก็ดีขึ้นตอนนี้หมอก็ รักษาไปตามอาการก่อนก็คือให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยากระตุ้นความดันแล้วก็น้ำเกลือเนื่องจากครูชลทานอาหารไม่ค่อยได้แล้วก็ตอนนี้กำลังมีการนำ ปัสสาวะกับ เลือดส่งเพาะเชื้อแล้วก็เพื่อดูว่าเป็นเชื้อของอะไร
แผนการรักษาเบื้องต้นทีมแพทย์คาดว่าหลังได้ผลตรวจเชื้อแล้วนะคะ ก็จะให้ยาฆ่าเชื้อต่อไปอีกประมาณ 2 สัปดาห์ ส่วนทางครูปุ้มก็จะไปที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ เพื่อขอประวัติการรักษามาเพิ่มด้วยนำไปใช้ในการรักษาและดูแลครูชลธีต่อไปนะคะ เพราะนอกจากภาวะติดเชื้อในตอนนี้ยังมีโรคประจำตัวอีกหลายอย่างเลย ทั้งความดันโลหิตสูง เบาหวาน น้ำท่วมปอด และหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ